สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้หวานไว้เกาเหลาเนื้อ หัวแต่เช้าสดร้อนๆกันได้มันต้องร่อย เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนเลยก่อนนี้กินปรุงเครื่องก่อน ใส่ลงมาแต่ดีปลี ไม่ต้องกลัวเผ็ดนี่กินดีปลีพี่น้อง กินดีปลีต้องกลัวเผ็ดไม่ต้องใส่ น้ำส้มนะกิน แต่ร้านนี้ร่อยไปเลย ผมมากินบ่อยผมมากินบ่อย เป็นร้านประจำในโน้ตนะ มีทั้งเนื้อมีทั้งเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้น รสชาติร่อยเหมือนเดิม เนื้อเปื่อย นี่อะไรครับเนื้อเปื่อย ร่อยร่อย มือเจ้า ที่พึ่งเนี่ยเนาะกับมือเจ้าครับเกาเหลาครับ เดินมาจากโจ๊ก ต้มจืดเวียนอยู่ตรงนี้ วันนี้เกาเหลาเนื้อ เกาเหลาเนื้อเปื่อย
จอดรถหน่อยรถ กินอะไรดีเนี่ย
เกาเหลาเนื้อเปื่อย
เออเขาน่าจะเข้าท่านะพี่นะ
อร่อยอยู่
ขับรถมาคิดไป <laughs> เออเดี๋ยวแบบนี้น่าจะเข้าท่า
เนี่ยเนื้อติดมันน้อยๆไปหน่อย
นะ มันเยอะ
ติดมันนิดๆอร่อยครับ
<laughs> อ๋อ
นี่เลยครับ เกาเหลาเนื้อเปื่อยมันต้องมีมันหน่อยๆนี่ครับดู นุ่มๆ
ผมคิดสูตรนี้แล้วมาตั้งแต่ขับรถมาตั้งนานแล้วเนี่ย นะน่าอร่อยเลย เห็นแล้วหิวเลย
เปื่อยพี่น้อง ต้องให้ติดมันน้อยๆ ไม่ติดมันไม่ร่อย เนื้อต่อเนื้อมีเอ็นกัน นุ่ม นี่เลย
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
นี่ ตอนแรกประมาณนี้ครับประมาณนี้ น้ำข้นๆ เนื้อเปื่อยเนื้อต้องติดมันน้อยๆนะครับ
อืมนั่นแหละตามสูตรเลย
นี่ นะครับเนี่ยเนื้อติดมันเป็นเนื้อร่อยครับ แล้วก็มีกากหมูโรยๆไอ้จานนี้เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยครับ แต่ผสมลูกชิ้นนะ สวรรค์จัดๆร่อยจริงเลย
ไลฟ์ให้เขาดู ระวังเขาว่าเอานะ ยั่วกิเลส
เนี่ย แล้วก็ใส่ลูกชิ้นกัน อย่าลืมใส่ลูกชิ้นนะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ นี่ใครไหวเลย แต่ผมมันใส่ตลอดนะ ลูกชิ้นเขาก็อร่อย กรอบ มันแบบหนังกรอบๆ เนื้อกรอบๆ อร่อย ไม่ใช่ลูกชิ้นแบบเนื้อเละๆ ไม่อร่อย เรียบร้อยครับ ลูกชิ้น พูดได้คำเดียว หรอย